ใครหารถใช้ในเมืองไปส่งลูก หารถ เล็กๆใช้ออกต่างจังหวัดได้วีออสผ่อน ออกรถเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทผ่อนได้นานถึงแปดสิบสี่งวด งวดละ หกพัน ต้นๆครับถ้าอยากผ่อนถูกก็ดาวสักห้าหมื่นแสนหนึ่งก็ผ่อนเดือนละ สี่พัน ต้นๆครับ Mitsubishi Xpander รถครอบครัว ก็มีนะครับผม Xpander ก็ฟรีดาวได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะฮะ ใครหา Fortuner ตัว Leader อยู่ก็มีนะครับ สวยๆไมล์น้อยๆนี่ไมล์ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เองครับ สองหมื่นสองพัน รถผู้บริหารรถต่างจังหวัดอ่า พวกนายกอบตหรือว่าผู้ใหญ่บ้านหาอยู่ก็ตำรวจตำรวจทหาร ติดต่อผมมาได้นะครับ นี่เหมาะสำหรับทุกอาชีพสายงานเลยครับผม รถดีไซน์ล้ำสมัย Accord ก็มีนะครับ สองจุดศูนย์ ไฮบริด รถประหยัด แห่งปีดีไซน์ล้ำสมัย ตัวนี้ก็ มีให้เลือกเยอะอยู่รถในสต็อกเป็นพันคันครับ โตโยต้าอินโนวาครับรถครอบครัว ไมล์แตะพื้นเพิ่งสี่สิบแปดกิโลเองครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รอๆเลยครับอันนี้ ผ่อนก็อยู่ประมาณดาวสักแสนสองแสนก็อยู่ประมาณผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสามต้นๆครับ รถครอบครัวหาอยู่ไม่ผิดหวังครับอินโนวาอันนี้เป็นแคมรี่ สองจุดศูนย์ นะครับ หาอยู่ ต่างจังหวัดจะเอาไปใช้งานข้าราชการนายกอบตหรือว่าอบตผู้ใหญ่บ้าน ก็ใช้ก็เหมาะสำหรับทุกอาชีพครับ Civic เอฟ ซี ก็มีครับ พวกแคมรี่พวก Xpander รถ อ่า อเนกประสงค์รถแบบครอบครัวเจ็ดที่นั่งครับมีให้เลือกเยอะทั้งอินโนวาทั้ง Xpander กระบะก็มีนะครับ มีทั้งพวกรถคอกรถกระบะกระบะนี่มีทั้งอีซูซุทั้งฟอร์ดรีโว ดีแม็กดีแม็กแล้วก็ วีโก้ก็มีรีโวก็มีนะครับให้เลือกจำนวน เยอะเลย อยากได้รุ่นไหนทักมา เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า สี่ แปด แปด เก้า หก ไอ ดี ไลน์ตัว เค สาม ห้า หก แปด เก้า เก้า ครับ อยากได้รถรุ่นไหนทักมาเดี๋ยวผมทำใบเสนอราคาให้ส่งรูปรถให้ดูครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วประเทศ มีบริการส่งถึงที่นะครับ นี่ลูกค้าก็ต่างชาติรัสเซียก็ติดต่อซื้อ Vios กับผมมามีใบ work permit ใบผ่านการทำงานนะครับก็ซื้อซื้อรถสดได้ ยาริส อ่าพี่ๆผู้หญิงที่หาไปทำงานหาไปส่งลูกหารถที่ประหยัดน้ำมัน ใช้ในเมืองได้ดีออกต่างจังหวัดได้ดีนะครับก็ยาริสก็มีครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีนะครับ ที่อยากออกรถหนึ่งก็คือยามรปภแม่บ้านมีสลิปเงินเดือน ก็ออกรถได้หมดเลยครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์สองก็คืออาชีพอิสระ อาชีพอิสระก็คือ พนักงานค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายของตามตลาดนัดเนี่ยขอให้เดินเงินหมุนเวียนในบัญชีนะครับ แล้วก็ มีหน้าร้านออกรถได้ครับ ขายของออนไลน์ก็มีหน้าเพจ มีใบซื้อขาย มีเงิน หมุนเวียนบัญชีก็ออกรถได้ครับ ถ้าติดแบ็คลิสต์วงเงินไม่เกิน สามหมื่น ออกรถได้โตโยต้าลิสซิ่งครับผม หรือว่าล่าช้าล่าช้าไม่ถือว่าติดแบ็คลิสต์ก็ออกรถได้ครับ แต่ถ้าติดแบ็คลิสต์จริงๆ อยากจะออกรถก็ หาคนซื้อแทนคนที่อยู่ในครอบครัวจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ลูกเมีย ได้หมดครับ ซื้อแทนกันได้ ขอฝากพี่ๆติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับผมสนใจรถรุ่นไหนก็ทักผมมาได้เลย เดี๋ยวผมทำใบเสนอราคาให้ หรือว่าจะปรึกษาเรื่องเครดิตทุกอย่าง ทักมาได้เลยครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างครับ ฟรีครับ ไม่เสียตังค์ปรึกษาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม